คะเรียก ส้มก็ได้ค่ะ เป็นเลขานายกแล้วก็เป็นกรรมการกลุ่มท่องเที่ยวโดยชุมชนค่ะ ของตำบลคลองเขื่อน คือตำบลคลองเขื่อนของเราอ่ะเรามีกลุ่มท่องเที่ยวของเราอยู่ค่ะ ซึ่งของเราอ่ะมีเส้นทางการท่องเที่ยวของเราด้วยเส้นทางแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจก็คือเราจะมีแพ็กเกจท่องเที่ยวด้วยค่ะสำหรับนักท่องเที่ยว ทีนี้เนี่ย เอ่อในเรื่องของการท่องเที่ยวของเราอ่ะคือเราก็บริหารจัดการกันมาได้ค่อนข้างจะโอเค แต่ว่าอาจจะยังไม่เข้มแข็งมากค่ะ แต่คือถือว่าเรายังมีระบบอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว
อืม
แล้วเราก็ได้มาตรฐานการท่องเที่ยวโดยชุมชนเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ จากกรมการท่องเที่ยวคือเราได้มาแล้วค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่แบบเรายังขาดอยู่อะค่ะ คือว่า เอ่อเราก็ได้มีการประชุมกับทาง อี อี ซี แล้วก็กับทางมหาลัย บูรพาแล้วค่ะ ซึ่งเอ่ออันนี้เนี่ยเรายังเรา เราอะยังไม่มีแบบว่าเมนู สำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ ที่เป็น signature แบบอารมณ์เหมือนกับว่าเหมือนเราไป ตะเคียนเตี้ยอย่างเงี้ยเมนูเด่นของเขาก็คือกาแฟแล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวใช่ไหมคะก็คือเหมือนกับว่าไปที่เนี่ย
อืม
เราจะได้กินเมนูนี้เท่านั้นเหมือนเราไปชุมชนเนี้ยเราจะได้เจอกับเมนูเนี้ยค่ะ คือมันเป็นจุดเด่นของชุมชน ทีนี้เนี่ยต่อเราอะถึงเราจะมีมะม่วงที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือ signature หนึ่งแต่ว่าเออ เราอะอยากให้นักท่องเที่ยวมาถึง แล้วนอกจากมะม่วงเนี่ยเขามาถึงเขายังจะได้เจอกับเมนูที่แบบฉันไปหากินที่ไหนไม่ได้แล้วฉันต้องมาที่นี่เท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะ คือเราอยากจะให้ชุมชนเราอ่ะมี signature เนี้ยขึ้นมาค่ะ ซึ่งทางมหาลัยหลาย ๆ ที่อย่างเช่น มหาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะคะก็เขาก็เข้ามาพัฒนาในเรื่องของอาหารเริ่มต้นก็คือในเรื่องของชาค่ะ ซึ่งเอ่ออาจารย์คณะ เอ่อวิทยาศาสตร์ค่ะเขาก็มาวิจัยเรื่องของใบมะม่วงที่เอาไปทำชาค่ะ ซึ่งหนูเข้าใจว่าเขาอ่ะกำลังวิจัยอยู่ ซึ่งหนูก็เคยชิมแล้ว แต่ว่าอาจจะยังอยู่ในกระบวนการของเขายังไม่เสร็จ ค่ะ ในเรื่องของชา ค่ะ แล้วก็เอ่อส่วนเมนูอื่นๆเนี่ย เราก็กำลังคิดอยู่ค่ะ คือเรามีงบแล้วแต่ว่าเรายังไม่มีความรู้ แล้วก็ยังแบบว่า ยังไม่มี บุคคลหรือวิทยากรเข้ามาให้ความรู้ว่าเราควรที่จะพัฒนาเมนูไหนให้มันเป็น signature ของเราอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่น เราจะเอามะม่วงมาแปรรูปเป็นอาหารอย่างเงี้ย เราจะแปรรูปเป็นอะไรได้บ้าง เหมาะกับมะม่วงชนิดไหนบ้างอย่างเงี้ยค่ะ คือว่าถ้าเกิดจะถามว่าความต้องการของเราอ่ะ เราก็อยากให้เอ่อทางพวกพี่ๆที่แบบพอมีแบบว่ามี คนที่มีความรู้อย่างเช่นมีเชฟอย่างเงี้ยมาให้ความรู้ในเรื่องของการทำอาหารการแปรรูปจากมะม่วงเป็นอาหารอย่างเงี้ยค่ะ คือว่าอยากจะให้ เอ่อชุมชนของเราอ่ะมี signature ตรงเนี้ยคือมาคลองเขื่อนจะต้องมาจะต้องมาที่นี่เท่านั้นเพื่อที่จะได้มา
ก็ ขอกลับไปเตรียมการบ้านไม่เกินสองวันนะคะ เพราะว่าลูกศิษย์เป็นเชฟดังๆก็เยอะไปประกวดระดับชาติ และโดยส่วนตัวคือทำงานกับกระทรวงต่างประเทศนะไปรอบโลก
ค่ะ
ก็พยายามจะหาเมนูที่แบบว่า อ่ามันอยู่ในครัวไทยครัวโลก มันอยู่ในอ่า ทั้งความเสี่ยงหรือความไม่เสี่ยง หรือเป็นเมนูที่แบบว่าคนคนมาแล้วต้องมากินที่นี่อันเนี้ยเราต้องก็สนใจนะอย่างไวน์อย่างเงี้ยอ่าไวน์มะม่วง นะคุณคุณลุงจะได้ไม่ต้องไปกินเหล้าที่อื่นมากินเหล้าบ้านนี้นะ
อืมลุงลุงไม่กินเหล้า
เออ คุณลุงไม่กินเหล้า
น้าเชียนไม่กิน
จะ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 เปลี่ยนจากเหล้าจะเอาเหล้ามาเป็นไวน์แล้ว
<laughs> กินไวน์ก็ ไวน์ไวน์ก็นักวิจัยก็ก็ทำได้อยู่ทั้งมะม่วงสุกมะม่วงดิบแต่ก็ต้องต้องไปหาความค่าความหวานค่าความเปรี้ยวที่มันลงตัวกันที่มันอยู่ตรงกลาง
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้นะคะอันนี้เรารับได้
ค่ะ
เมนูเด็ดๆที่เป็น signature เลยของบางคล้าอะไรเงี้ยก็ก็โอเคค่ะยินคลองเขื่อน
ขาดตรงนั้นอยู่อะค่ะคืออยากมาเขาจองตัวเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ก็คือให้เขาได้สัมผัสกับตรงนี้
ของผู้ชายมี
ค่ะนอกจากเรื่องของการมาท่องเที่ยวเรียนรู้เรื่องของมะม่วงได้มาชิมมะม่วงแล้วค่ะก็ยังได้มากินอาหารที่มันเป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่ ค่ะ
ได้ก็อะไรก็เป็น
ใช่คือเราอ่ะอยากให้มีแบบเมนูคาวแล้วก็เมนูหวาน
สารพัด ค่ะ
ซึ่งที่เราเคยคิดอ่ะก็จะมีเป็นแกงส้มมะม่วงใช่ไหมตอนนั้นที่เราเสนอไป
เออแกงเขียวหวานมะม่วงพันท้ายตึก
ใช่ ค่ะหรือว่าอาจจะเป็นเบเกอรี่จากมะม่วงหรือไอศกรีมมะม่วงอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นหวานค่ะ
อืม โอเคค่ะ